วันนี้เรา ได้รับของจาก DHL เรามาลองเปิดดูสิ สั่ง iMac มานะครับ สำเร็จแล้วครับ โอ้ มีรอยกระแทกนิดหน่อยนะ อาจจะเกิดจากการวางทับกันอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะเกิดจากการ ตกแต่สังเกตว่านะมันจะมีแบบ ที่สำหรับให้ฉีกอย่างดีเนาะ เราก็ลองฉีกดูเนาะ
ว่า มันจะโอเคป่ะ
ที่สั่งไปเป็นสีชมพูนะครับ ก็คัสตอม เนาะแรม 16 กิก แล้วก็ เห็นเขาบอกว่า สีเนี่ย มันจะเข้ากันทั้งเซ็ต มันแกะยากนะ โอ้มาแล้ว iMac ของเรา สังเกตว่าสี ก็สวยมากนะ สีสวยมากนะครับ โอเค เห็นว่าโอ้ เนี่ยนะฮะ ที่จับยังเป็นสีชมพูเลยแต่ด้านหลังก็ดูออกแดงนิดนึง เรามา เริ่มเปิดกันดีกว่าทำที่ฉีก เนาะอย่างเรียบร้อยนะครับเครื่องนี้รอนานมากนะจะสังเกตว่า เราสั่งไปเดือนกว่านะกว่าจะได้วันที่ 22 พฤษภานะเราสั่ง เราลองฉีกดูนะครับ
โอ้ ฉีกก็ ดูไม่
โอ้ ไม่เลอะไม่อะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ พวกนี้ทุกชิ้นนะครับเราจะเก็บไว้ พอเราได้นี้แล้ว เราก็ ต้อง อึ๊บ จะเห็นว่าแม้กล่องเขาจะบิ้วดีมากนะครับเขาจะมีที่กันกระแทกเปล่าๆมาให้เป็นลักษณะกันกล่อง เนาะกันกระแทกมาให้ป้องกันหน้าจอนะครับเนี่ยนะฮะหน้าจอ โอ้อ๋อ ดึงได้ครับท่านผู้ชม อ๋อเราต้องดึงด้านข้างนะ ทุกคน เสร็จแล้วก็ ยกจอขึ้นมาครับ เบามากนะฮะ เรามาดูข้างในนะครับมีอะไรบ้างเนาะ ข้างในเขาให้ทำอะไรอ๋อนี่ เห็นว่าทุกอย่างนะครับเป็น สีชมพูที่เข้ากันหมดเลย นะมีอะไรบ้างครับเนี่ยอ๋อมีคู่มือเนาะ มีอะแดปเตอร์ยอดแล้วก็อะไรเนี่ยpower สาย คีย์บอร์ด นะครับ สายอะไรเนี่ย Lightning to Type C นะครับ อ๋อ นี่ไงครับที่เราสั่งมาเป็นพิเศษเนาะ trackpad นะครับ ถ้าเราไม่ custom นะครับ เซตปกติของ Apple เนี่ย จะไม่ให้ตัวนี้มานะ ดังนั้นจะไปซื้อข้างนอกเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้สีชมพูนะครับ แล้วสุดท้ายก็คงเป็น
ซองกันชื้นครับ
<laughs> ซองกันชื้นไม่น่าใช่นะ อันนี้คือ Magic Mouse เนาะ เดี๋ยวเรามาดูดิว่ามันเป็นยังไงเนาะ แกะดูโอ้ย นี่นะฮะ โอ้ข้างหน้าขาว ข้างหลังก็สีชมพูนะฮะ ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง
จืด
เรามาแกะตัวนี้กันก่อนเนาะ ดูก่อน เนี่ยฮะ ข้างหลังเนี่ยดูนะครับ อ๋อเขาติดไว้ เป็น ที่แกะง่ายๆเนาะ ทุกชิ้นเราต้องเก็บไว้นะครับ ข้างในยังมีพลาสติกอีก โอ้ โอ้ hello นะฮะ ที่กันหน้าจอก็เป็นกระดาษนะ
ลองแกะดูนะ
ตรงนี้จะมีที่แกะ พลาสติก เราจะมีตรงนี้นะฮะ เราก็แกะลงมา มีตรงนี้นะฮะ แกะลงมา สังเกตว่า พอร์ตได้4พอร์ตนะครับ เห็นเขาบอกว่า Thunderbolt 2 พอร์ตเนาะ คีย์บอร์ด เข้ากันเป็นอย่างดี อ่ะ ให้ดูปุ๊บโอ้นี่แกะยากนิดนึงครับ ส่วนนะฮะเนี่ย trackpad นะครับ ก็เหมือนกันนะครับนะแล้วก็มี เมาส์ที่ เราแกะดูแล้วนะครับ โอ้มีสายแลนด้วยเนาะมีพอร์ตแลนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูสิ แล้วก็มี สาย โอเคเป็นสายสามตาเนาะ ทั้งหมดก็เท่านี้ครับ ที่ของไอ้ iMac เนี่ยเขาให้สายถักมาทุกชิ้นนะครับ แม้แต่สายอะแดปเตอร์ power เนี่ย ก็ยังเป็นสายถักเนาะสวยมาก ต้องดันไหม โอ้เนี่ยต้องอย่างนี้ครับ อ่ะ เปิดยัง โอ้ มีเสียงด้วย
To use English as the main language, press the return key.
ใช้ Windows มาตลอดชีวิต setup ไม่มีเสียงแบบนี้ <laughs>
Select your country and region อันนี้ Thailand Continue สวัสดีสิริวันนี้อากาศเป็นไงบ้าง โอ้ขนาด setup เครื่องยังต้องมีแบบสวัสดีสิริวันนี้ฉันต้องทำอะไรอีกบ้าง ต่อไปอ่ะ Touch ID นี่ไงตืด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 
ในที่สุด เราก็ success แล้วนะครับ ก็จบ การ unbox เนาะ iMac รุ่นใหม่นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมเด้อ